นี่ก็มาถึงหน้างานอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นป่าจริงๆครับ ป่าล้วนเลย กระท่อมก็อยู่นู่นปากทางนะ ที่นอนตรงไหนเนี่ยที่นี่
กำลังประกอบเครื่องรถหกล้อ
ฮะ
กำลังจะประกอบเครื่องรถหกล้อ
เครื่องหกล้อ
เออ
คันไหนคันที่จอดเต็มอยู่นั่นนั่นนะ
ไม่อันนี้อีกลูกค้าหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ประกอบเลย
<laughs>
ตอนเย็นจะได้ไปเรโนอีกนะใช่ไหม
ตอนเย็นยังสามเอ็ดนน
ไม่ เอารถคันนู้นไปไง
คันไหน
คันของพี่ศักดิ์อ่ะ
ก็ว่าไปสามเอ็ดไม่ใช่
ไม่เห็นแกบอกไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อวานแกบอกว่าไปเย็นนี้ ไปไหนวุ
วันนี้แกไปดูห้องอยู่
เออแกไปแล้ว
ก็แกบอกว่าสามเอ็ดเดี๋ยวให้น้องไปเลยบางทีนะ <laughs>
จอถ่ายรูปมาให้ดูอยู่นะ
ฮะ
ที่พักน่ะ ไม่รู้ว่าจะไปพักด้วยกันไหมที่แกเช่าไว้น่ะ
อ๋อ
เสียซอ ก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป๋าดู เป็นลานกว้างเลย
อืม เข้าป่าเข้าดงกิ่งไม้รูดระนุงตุงหนัง <laughs> โอ้มอเตอร์ไซค์ <laughs>
แกเนี่ย เอ๊ะมีที่พักไหมล่ะ
ยังแล้วยังไม่ได้หาเลยนี่
เพราะว่าเป็นหมู่บ้านมันมี
ไปนี่เป็นหมู่บ้าน
ใช่ไหม
อืมเขาบอกเขาน้ำแข็งบอกเมื่อกี้ไปนี่จะเป็นหมู่บ้าน
อืม
เขาเขาเขาลองสี
ให้แต่มีเถียงนะ
อืม
<laughs> ให้แต่มีเถียงนานะ
ถ้ายังไม่ได้ลองสีตรงนี้
ไปเอาเอาลงเลย
แต่ปลา
เราจะไปเอารถบด
แต่ปลามันกะบ่เป็นตะกัวว่าปลาอันเป็นแต่ร่มรื่นอยู่
โอ้หญ้าเพกอย่างงามขนาดนี้เนาะ
ป่าปรุง
อืม
มีงัวมีควายมากินด้วยเนาะ
เพราะเขาเรียกว่าอะไรนะน้องเพกน้องเพกดิ
เออหญ้าเพก
เออ
หายากแค่หญ้านี่ มีควายกล้วยเลี้ยงอยู่เว้ย
โอ้แถวบ้านคณาเต็มอยู่
อืม มันเกิดเป็นบางที่เนาะ
อืม
ใครไปด้วยเนี่ยไปเอาเนี่ย
นี่แหละใกล้แล้วไปเอา
ดูนี่ก็ขับสองคันนะก่อนสามคัน
<laughs>
แล้วเย็นนี้มันจะได้ไปนู่นไหมเหรอ
ฮะ
น้องชายเนี่ย
นั่นแหละ ไปเรนูสามเอ็ดเดี๋ยวแกบอกว่าสามเอ็ด
ไม่รู้ไหมบอกบอกว่าเย็นนี้ล่ะ
เอาไปเย็นนี้ ก็ เราไปทีหลังนะคือว่ายังไง
เอาไปทีหลัง
เย็นนี้ใครจะทำงานกับผมเลย ผมจะ
แกอาจจะให้บอสกับเขาน่ะไปรถรถน่ะไปก่อนแต่น้องอาจจะไปทีหลัง
<laughs> อ่า
แต่แกบอกว่าแกบอกย้าย รถพี่สาก็แนวแนวเลยเหรอลูกลูกล้างไป แต่นี่แกก็ยังลืมไม่บอกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะแกยังลืมเนาะ
จะ ก็นั่นแหละแกคุยกับ
โอ้ย
เออ
ผมสี่ทุ่มนั่น
มาแต่เมื่อคืนนี่มาส่งแล้ว
เห็นไหม ใช่
ไลน์ กับผมก็เลยโทรไปว่าเอ๊ะแกบอกเอ๊ะ
เออยังไม่รู้นะแกโทรไปยายคือว่ายายก่อนแรกเลยนะเอา
จำแต่ว่าง่ายตอนแรกแล้ว
เออ
อืม
ไม่รู้
ง่ายตอนแรกมันอยู่ทั้งพุ่นบัดนี้
โอ้ยผมลืมประสัน
บัดนี้ไอ้เก๋โทรไปมันพะใหญ่ทั้งที่บัดนี้มันโมเมนต์น่ะ
อืม
เอาเสียก็บอกผมจะมาขึ้นนั่นว่าผมลืมมาแต่
ก็ว่าว่าให้ไปเก็บไอ้นั่นอยู่
เราก็นั่งคุยกันอยู่
อีกอีกเส้นหนึ่งก็เลยว่า ไอ้ตอนตอนที่แกไปเติมน้ำมันแกว่าเก็บเส้นนั้นเสร็จก็ย้าย แต่ว่าว่าว่าพรุ่งนี้ย้ายเลยเนาะว่าอย่างงี้เอาย้ายก็ย้ายเลยครับ
เนี่ยวันไอ้แกยังว่ายังว่าไอ้ของที่มันไอ้
โอ้คนเห็ดกินเนาะ
เออวันนั้นที่เอาไปลงมาให้เสียหลังที่ของพ่อน่ะ
ว่าเฮาคนแรกครับว่าหงายท้องเนาะ
ตรงไอ้ฐานมีดน่ะมันประกอบตรงนี้น่ะมันแทงเลย
อ่า
เออ ดี ดียุงเสาไฟก็หัก
ใส่น็อตใหม่พร้อม
อ๋อ